อลังการคอนกรีต ผู้ผลิตและจำหน่ายคอนกรีตผสมเสร็จ แผ่นพื้นสำเร็จรูป เสารั้ว และขอบคันหิน กับความมุ่งมั่นตั้งใจที่ต้องการให้ลูกค้าในพื้นที่ ได้รับความสะดวกในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์คอนกรีตที่หลากหลาย จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ
ลูกค้าสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์คอนกรีตที่หลากหลายในที่เดียว และแน่นอนว่าเรื่องคุณภาพของผลิตภัณฑ์ เราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน ควบคุมอัตราส่วนผสมอย่างแม่นยำทำให้ผลิตภัณฑ์คอนกรีตที่ได้มีความแข็งแรง ทนทานต่อการใช้งานในระยะยาว เราเลือกใช้ปูน SCG คาร์บอนต่ำที่ทั้งแข็งแรง และช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ลูกค้ามั่นใจได้ในคุณภาพ ควบคู่ไปกับการดูแลโลก
อลังการคอนกรีตไม่เพียงแต่มอบผลิตภัณฑ์คอนกรีตคุณภาพให้กับลูกค้า แต่ยังอำนวยความสะดวกให้งานโครงสร้างของคุณเป็นเรื่องง่าย และครบจบในที่เดียว